เมื่อสหรัฐขึ้นภาษีเนี่ยมันจะต้องมีการจัดในเรื่องของระเบียบของ supply chain ในโลกเนี่ยใหม่ นะครับเช่นยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆพอจีนตั้งกำแพงภาษีแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
จะส่งออกไปสหรัฐผ่านไทยไหมนะเกิดที่เขาเรียกว่า
อืม
circumvention เนี่ยนะครับก็คือ
อืม
ส่งสินค้าผ่านไทยเนี่ยมีเยอะขนาดไหนประเด็นที่ไทยมีกับสหรัฐที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม
อันที่หนึ่งเห็นชัดๆก็คืออย่างที่บอกเราได้ดุลการค้า นะครับแต่ดุลการค้าเนี่ยมาจากอะไรมาจากคือนี้ผมแบ่งสินค้าที่ไทยส่งออกเนี่ยเป็น3กลุ่ม
อืม ค่ะ
กลุ่มหนึ่งเนี่ย มาจากการลงทุนที่เรียกว่าเป็น FDI จากต่างประเทศ
อืม
กลุ่มที่ 2มาจากความเก่งของสินค้าไทย
อืม
เช่นหมายความว่าเช่นพวกสินค้า
อืม
processed food นะครับอะไรพวกนี้ที่เขานั่นและอันที่3ก็คือเป็นพวกสินค้าเกษตรถ้าเราดูคร่าวๆง่ายๆสินค้าที่ส่งออกที่มาจาก
ค่ะ อืม
FDI เนี่ยนะครับหรือ Foreign Direct Investment มีอยู่ประมาณสักประมาณ 45% ของยอดส่งออกทั้งหมด
ค่ะ อืม
อีกประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นความเก่งของเราในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่อง
อืม
processed food ในเรื่องของอัญมณีในเรื่องของ สินค้าที่เรามีความเก่ง แล้วก็เป็นสินค้าเกษตรอีกประมาณ 10% ทั้ง3 ประเด็นเนี่ย
อืม
จะโดนกระทบ แตกต่างกันแต่เรื่องที่เรามีความเก่ง 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะไปโยงกับปัจจัยทางสังคม ขบวนการผลิตสภาพสิ่งแวดล้อมอะไรเป็นเรื่องซะเยอะเรื่องตอบโต้เนี่ยคงไปตอบโต้ไม่ได้เพราะอันนี้เขาอย่างที่บอกเขาไม่ได้ทำประเทศเป็นเรื่องเดียวแต่ประเด็นก็คือว่าจริงๆตอนที่ผมอยู่เนี่ย
เพราะเราตัวนิดเดียว
สหรัฐเนี่ยเป็นประเทศที่ชอบคุย
อืม
ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ค่อยชอบคุย แต่ว่าอะไรแต่ว่าถ้าเราไม่มีเรื่องเราไม่ค่อยอยากเจอพูดง่ายๆคือต้องเดินหน้าคุยกับเขา แต่นี้
อืม
ที่ผ่านมาถ้าเราทำลักษณะเป็น passive เนี่ยเขาก็มีปัญหาแล้วก็ถามแล้วก็ตอบเนี่ยอันนี้จะเป็นเรื่องหนึ่งที่มีความลำบาก ไอ้ reciprocal เนี่ยก็คือเป็นภาษีเขาเรียกตามตอบแทนว่า
ค่ะ
เราไม่แฟร์อะไรกับเขาเขาจะมาขึ้นภาษีตอนนี้เดี๋ยวผมอย่างนี้เพื่อจะให้เข้าใจปัญหาตรงนี้ชื่นความไม่แน่นอนเนี่ยคืออย่างนี้เมื่อสหรัฐขึ้นภาษีเนี่ยมันจะต้องมีการจัดในเรื่องของระเบียบของ supply chain ในโลกเนี่ยใหม่ นะครับเช่นยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆพอจีนตั้งกำแพงภาษีแล้วเนี่ย
อืมค่ะ
จะส่งออกไปสหรัฐผ่านไทยไหมนะเกิดที่เขาเรียกว่า
อืม
circumvention เนี่ยนะครับก็คือ
อืม
ส่งสินค้าผ่านไทยเนี่ยมีเยอะขนาดไหนอะไรประมาณนี้ก็ แล้วถ้าเกิดมันเป็น circumvention ซึ่งสหรัฐสามารถตรวจพบได้เนี่ยประเทศไทยจะโดนอะไรนึกภาพนะ
อืม
ก็กลายเป็นว่าเขาใช้ฐานประเทศไทยเพื่อเป็นฐานที่ไม่โดนขึ้นกำแพงภาษีอย่างเงี้ยไอ้
ค่ะ ค่ะ
นี้จะเป็นประเด็นหนึ่งที่ไทยจะต้องระวังในเรื่องของ circumvention ที่หรือว่าจีนเนี่ยอาจจะมาลงทุนที่ไทย
ค่ะ
เพื่อที่จะใช้เป็นฐานผลิตเข้าสหรัฐแทนยกตัวอย่างง่ายๆที่ผ่านมาเรื่องยางรถยนต์ นะครับเราเผอิญเราให้
อืม
BOI ให้หลายๆอย่างด้วยก็มียางรถยนต์ที่ใช้วัตถุดิบในไทยเนี่ยแต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
แทนที่จะผลิตในจีนก็ผลิตในไทยเพื่อส่งออกไปสหรัฐนี่ก็มีอันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นชัดนะครับตอนนี้
ค่ะ อืม อืม
ต้องเข้ามาเข้าใจก่อนว่าไอ้ประเด็นความไม่แน่นอนไทยเนี่ยต้องเข้าใจว่าไทยแล้วไทยเนี่ยมีประเด็นอะไรกับสหรัฐที่ผ่านมา
อืม
นะครับ
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยที่ผมเรียนให้ทราบว่ามันเป็นเรื่อง one on one มากกว่าเป็นเรื่องของ เศษการค้าที่เป็นรวมกลุ่ม
อืม
ตอนนี้ประเด็นที่ไทยมีกับสหรัฐที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อืม
อันที่หนึ่งเห็นชัดๆก็คืออย่างที่บอกเราได้ดุลการค้า นะครับแต่ดุลการค้าเนี่ยมาจากอะไรมาจากคือนี้ผมแบ่งสินค้าที่ไทยส่งออกเนี่ยเป็น3กลุ่ม
อืม ค่ะ
กลุ่มหนึ่งเนี่ย มาจากการลงทุนที่เรียกว่าเป็น FDI จากต่างประเทศ
อืม
กลุ่มที่ 2มาจากความเก่งของสินค้าไทย
อืม
เช่นหมายความว่าเช่นพวกสินค้า
อืม
processed food นะครับอะไรพวกนี้ที่เขานั่นและอันที่3ก็คือเป็นพวกสินค้าเกษตร
ค่ะ
อันนี้มีอยู่ 3กลุ่มนี้
ค่ะ อืม
คุณนวรัตน์พอเห็นภาพไหมว่าเรามี3กลุ่มเนี่ยมันมีสัดส่วนเท่าไหร่กัน
ประมาณเท่าไรคะคุณหมอ
นึกภาพออกไหมว่าที่กลับมาจาก FDI มีกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเราดูคร่าวๆง่ายๆสินค้าที่ส่งออกที่มาจาก
อืม
FDI เนี่ยนะครับหรือ Foreign Direct Investment นี่อยู่ประมาณสักประมาณ 45% ของยอดส่งออกทั้งหมด
ค่ะ อืม
อีกประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นความเก่งของเราในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่อง
อืม
processed food ในเรื่องของอัญมณีในเรื่องของ สินค้าที่เรามีความเก่ง แล้วก็เป็นสินค้าเกษตรอีกประมาณ 10% ทั้ง3 ประเด็นเนี่ย
อืม
จะโดนกระทบ แตกต่างกัน
อืมอืม
แตกต่างกันยังไงคือถ้าเกิดเป็น FDI เนี่ยมันก็อยู่ที่ว่า ใครเป็นคนมาลงทุน นะครับ
ค่ะ
ที่ประเทศไทยตอนนี้ประเด็นก็คือว่าเวลาเขามาลงทุนในประเทศไทยเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ลงทุนแล้วไปส่งสหรัฐอย่างเดียว มันไปลงทุนแล้วส่งที่ประเทศอื่นด้วย
ค่ะ
ประเด็นปัญหาของประเทศไทยอันหนึ่งเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาก็คือว่า
อืม
ในเรื่องของFTA เนี่ย เอายกตัวอย่างง่ายๆเวียดนามเนี่ยชัดเจน ตอนสมัยเราอยู่เนี่ยเราชัดเจนว่าเวียดนามเนี่ยในอาเซียนขนาดนี้ที่มี FTA กับยุโรปเนี่ยมีอยู่2ประเทศ คือสิงคโปร์กับเวียดนามแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเขามาลงทุนที่ประเทศเวียดนาม
อืม ค่ะ
อ่ะเขาส่งเข้าสหรัฐก็ได้แต่ขณะเดียวกันเขาส่งเข้า
อืม
เวียดนามก็ไม่มีภาษี
อืม
ตรงเนี้ยเขาจะลงทุนในประเทศไทยเพิ่มหรือเปล่าอันนี้ถ้าเขาโดนสหรัฐนึกออกไหม
อืม อืม
หรือว่าเขาคิดว่าเขาจะเพิ่มการลงทุนที่เวียดนามดีกว่าเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าสหรัฐมีกำแพงภาษีปุ๊บเขาส่งเข้า ผลิตที่ EU อาจจะเข้าได้ง่ายกว่าอย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นผลกระทบอันนี้ชัดเจน
อืมค่ะ
สินค้าประเภทพวกนี้นะครับในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์นะครับยานยนต์เครื่องไฟฟ้าอะไรพวกนี้จะโดนอันนี้เป็นกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราถามว่าไอ้ครับ
ค่ะแสดงว่า คุณหมอคะแสดงว่าอันนี้ที่เห็นเราเห็นล่าสุดเนี่ยก็คือจีนเนี่ยไปตั้งออฟฟิศอยู่ที่สิงคโปร์แล้วก็มายื่นขอ
ครับ
BOI ในประเทศไทยก็ waive ภาษีได้เลยใช่ไหมที่คุณหมอบอกเพราะมันมี FTA อยู่ถูกไหมคะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็อันเนี้ยเราก็จะเห็นชัดเลยว่าจีนไปตั้งออฟฟิศที่สิงคโปร์
ใช่
แล้วก็มาขอ BOI ส่งเสริมการลงทุนในประเทศไทยก็คือประมาณมาสวมสิทธิ์ที่แบบว่ามาใช้บริการในการลงทุนซึ่งอันนี้ก็จัดเป็นกลุ่มประเภทเดียวกันที่เป็นกลยุทธ์การแก้เกมของเขาในเรื่องของการเก็บภาษีของคุณทรัมป์ใช่ไหมคุณหมอ
ลงทุนในประเทศไทย ครับ ใกล้เกตครับ ใช่ ใช่ครับ แต่อันเนี้ยสุดท้ายเนี่ยทำเขาก็ไปเจออยู่เขาก็ต้องดูว่าออกสินค้าสุดท้ายแล้วผลิตในไทยอาจจะมี
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียก local content เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่เขาคลี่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 ต่อไปไอ้กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นสินค้าที่เราเก่ง
อืม อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอาหารกระป๋องผลิตภัณฑ์ยางอัญมณีเฟอร์นิเจอร์อะไรก็แล้วแต่
ค่ะ อืม ค่ะ
กลุ่มเหล่านี้เนี่ยจะมีปัญหาตรงที่ว่า
ค่ะ
สิ่งที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่แรกว่า การค้ากับประเทศที่พัฒนาแล้วสหรัฐเนี่ย ประเด็นทางสังคมเนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญ
อืม
เสมอ ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยเราเคยมีปัญหากับเขาเรื่องอะไรสหรัฐเนี่ยเรื่องแรงงานอย่างนี้เป็นต้น อาจจะเคยใช้แรงงานเด็กตอนนี้เราไม่มีแรงงานเด็กแล้วนะครับ
อืม อืม
มีแรงงานต่างด้าว นะครับสหรัฐเนี่ยเคยเรียกร้องให้เรามีสหภาพแรงงานต่างด้าว อย่างเงี้ย
อืม
นะครับ
อืม
เขาก็อาจจะมาประเด็นขึ้นมาว่าโอเค ถ้าคุณจะทำอย่างนั้นเนี่ย
อืม
คุณต้อง มียอมให้มีไอ้พวกนี้นะ หรือพวกแรงงานที่ผิดกฎหมายที่เข้ามาที่ไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นประเด็นอันหนึ่งที่เรา
อืม อืม อืม
ที่จะต้องมาเกี่ยวข้องกับเราในกลุ่มสินค้านี้นะครับ นึกภาพออกใช่ไหมหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยได้ยินใช่ไหมเรียกไอ้หม
อืมเห็นภาพเลยค่ะ ค่ะ
ูสารเร่งเนื้อแดงที่เราไม่ให้สหรัฐเข้ามา
อ๋อค่ะ
ถ้าเราบอกว่าไอ้สารเร่งเนื้อแดงเป็นอันตรายสหรัฐก็บอกเอางั้นคุณพิสูจน์สิว่ามันอันตรายตรงไหน
ใช่อือฮึ ค่ะ อืม
คือ Codex เนี่ยเขา
ค่ะ
รับรองนะเดี๋ยวเล่าอดีตที่เป็นสมัยก่อนเนี่ยเราบอกว่าถ้า
อืม อืม
Codex รับรองเราจะให้เข้า Codex ก็ไม่รับรองทีพอ Codex รับรองปุ๊บประเทศไทยก็บอกว่าโอ้ยังไม่ได้หรอกเพราะว่าเรากินทั้งตัวแต่ว่า
อืม
Codex เนี่ยส่วนบางส่วน
อืม
สหรัฐก็บอกว่าเอาอย่างนั้นคุณก็ไปตรวจไอ้ส่วนที่คุณว่าอันตราย
อืม ค่ะ
แต่ก็ยังไม่มีการตรวจพิสูจน์อย่างนี้เป็นต้นไอ้ตรงนี้มันก็จะเริ่มเข้ามาว่าอ๋อนี่คุณเป็น unfair trade นะ ในเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาเห็นไหมเราก็จะมีหลายประเด็น
อืม
สมัยก่อนก็จะมีสินค้าก๊อปปี้ที่เขาไปจับอย่างนี้เป็นต้นนะครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
พอนักท่องเที่ยวมันมากขึ้นเนี่ยไอ้สินค้าที่มันก๊อปปี้มันก็จะขายเยอะขึ้น ก็จะมีการ report มาว่าเออขณะนี้เป็นนั้นที่ผมเล่าให้ฟังก็คืออย่างที่บอกเมื่อ8ปีที่แล้วเนี่ยตอนที่ผมอยู่เนี่ย
ค่ะ
เราขอให้เขานะเรา active มากเราขอให้เขาทำที่เรียกว่าเป็น out of cycle review ก็คือว่าพิจารณานอกรอบเป็นพิเศษ ยกระดับเราจาก priority watch list ไปเป็น watch list ซึ่งดีมาก
อืม
นะครับหมายความระดับที่สูงขึ้น แต่ขณะนี้ผ่านไปแล้ว
อืม
เราก็ยังอยู่ watch list ไม่ได้เพิ่มเติมขึ้น ไม่ได้ขยับดีขึ้น อย่างนี้เป็นต้นไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นอันหนึ่งที่ในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาว่าอ้าว
อืม
ถ้าคุณมีลักษณะอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เขาทำให้ขยับในการขึ้นภาษีที่เราบอกว่า universal และ reciprocal อะไรประมาณนี้นึกภาพ
อืม นึกออกภาพออกค่ะค่ะ
หรือแม้กระทั่งในเรื่องของ procurement ของ government procurement ในการเขาเรียกอะไร ประมูล สินค้าที่รัฐบาลซื้ออย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
ถ้าไม่มีความโปร่งใสไม่มีอะไรเนี่ยเขาก็บอกว่าสมมติว่าสินค้า หรือบริษัทเขาอยากจะเข้ามาแข่ง แล้วมันมาตรฐานมันไม่ได้เนี่ยเขาก็คิดว่าอ๋อตรงนี้คุณเป็นการกีดกันทางการค้า
อืม อืม
แม้กระทั่งในเรื่องของ
อืม การจัดซื้อจัดจ้าง
มาตรฐานในเรื่องของศุลกากรอย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยนะเช่นหมายความว่าอย่างของ
ค่ะ
สิงคโปร์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัด
อ๋อ
เขายกมาตรฐานในเรื่องของ
ค่ะ
ศุลกากรครับพูดง่ายคือ
อืม
สินค้าที่ส่งจากสิงคโปร์เนี่ยเข้าสหรัฐเนี่ยแทบจะบอกว่าไม่ต้องตรวจ เร็วของประเทศไทยเนี่ยเรายังไม่ได้มีการยกระดับตรงนี้อย่างนี้เป็นต้น นะครับ
อืม
อันนี้เป็นต้นอันนี้เป็นกลุ่มที่สองเนี่ยที่เราที่บอกเป็นความไม่แน่นอนเนี่ยมันจะเข้ามางวดมากขึ้นนะครับอันที่สามในเรื่องของสินค้าเกษตรก็มีหลายตัวนะครับเช่น
อืม อืม
ในเรื่องของกุ้งอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวนี้สหรัฐเนี่ยมีกฎระเบียบที่เรียก traceability คือหมายความว่าสินค้าเกษตรเนี่ยต้อง
อืม
จากโต๊ะที่เขากินเนี่ยต้องสามารถตรวจสอบได้ไปจนถึงต้นตอในการผลิตอย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยเรามีลักษณะไหนหรือประเด็นในเรื่องของแม้กระทั่งเราบอกว่าสินค้าเกษตรอินทรีย์อย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ตอนที่ผมอยู่สหรัฐเนี่ยคุยกับเวียดนามบ่อย
อืม
เวียดนามเนี่ยเขาตั้งเป้าชัดเจนว่า
อืม
ภายใน10 ปีคือผ่านมาแล้ว 7-8 ปีเนี่ย สินค้าเกษตรสหรัฐเนี่ยของเวียดนามต้องเข้าสหรัฐ และเข้ายุโรปได้แปลว่าอะไรเขาต้องผ่านมาตรฐานของสหรัฐแต่ขณะนี้ของไทยเนี่ยมาตรฐานในเรื่องของสินค้าเกษตรจะเป็นมาตรฐานที่เราตรวจสอบกันเอง
อืม อืม ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของหลายๆอย่างในเข้ามาเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการส่งออกของเราเนี่ยที่ว่าจะกระทบเนี่ยมันถูกกระทบโดย3กลุ่มซึ่ง
อืม
มีปัจจัยที่ต่างกันนะคือส่วนใหญ่ในเวลาเราดูส่งออกที่เวลาเขาพูดกันเขาจะพูดเป็นตัวรวม
ค่ะ ค่ะ
แต่สำหรับเวลาผมดูเนี่ยผมจะดูว่า
เออๆใช่ค่ะ
ปัจจัยในการส่งออกทั้ง3กลุ่มเนี่ยมันมาจากเรื่องที่แตกต่างกัน จาก FDI ก็จะเป็นเรื่องหนึ่ง
อืม
จากเรื่องที่ความเก่งของเราก็จะเรื่องแต่เรื่องที่เรามีความเก่ง
ค่ะ
40 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะไปโยงกับปัจจัยทางสังคม ขบวนการผลิตสภาพสิ่งแวดล้อมอะไรเป็นเรื่องซะเยอะแล้วก็สินค้าเกษตรก็จะมีปัจจัยหลายเรื่องอันนี้นึกภาพออกมาเพราะฉะนั้นทั้ง 3เรื่องที่แบงก์ชาติพูดถึงเนี่ย
อืม นึกออกค่ะ
มันอยู่ที่ว่าแต่ละเรื่องเนี่ย เราจะโดนเรื่องไหนอย่างยกตัวอย่างเช่นสินค้าที่เราเก่งอย่างเรื่องกุ้งเนี่ยเขาบอกโอเคถ้าคุณไปใช้แรงงานหรือคุณไปเอา
ค่ะ
ใช้ปลาที่เลี้ยงกุ้งมาจาก การจับที่มันไม่ถูกกฎหมายอย่างเงี้ยมันก็จะไปโยงกันอีกทั้งที่เลี้ยงกุ้งเราไม่ได้จับกุ้งในทะเลอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อืม
หรือแม้กระทั่งปลาทูน่านะครับเราไปจับปลาทูน่าซึ่งไปอยู่ในกลุ่มซึ่ง ตรงนั้นจะทำให้สัตว์บางอย่างมันสูญพันธุ์อย่างเงี้ยนึกภาพ
อืม ค่ะ
เรื่องหลายเรื่องบางเรื่องเนี่ยแม้กระทั่งเราไม่คิดว่าเป็นปัญหาทุกอย่างตอนที่ผมอยู่เนี่ยก็จะมี บริษัทที่เขานำเข้าสินค้าไทยที่ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ถามว่าเอ้ยสินค้าไทยเป็นไงพวกดี ปัญหาที่เขาเจอคือทำไมโรงงานของเราเนี่ยทำโอทีเยอะเกินไป
อืม
สำหรับประเทศไทยเนี่ยทำโอทีเป็นเรื่องที่ดีถูกไหม
อืม ใช่ค่ะ
แต่เขาก็บอกว่าการที่ทำโอทีเยอะเนี่ยแรงงานไม่ได้พักผ่อน
ค่ะ
อาจจะประสบอันตราย
อืม อันนี้ด้านมนุษยธรรม
กับ ในทางแบบกลายเป็นเรื่องอย่างนั้นไปซึ่งเรื่องเหล่านี้
อืม
มันจะอยู่ในกลุ่มสินค้าที่สองเพราะว่า มันไม่ใช่เรื่อง fair trade อย่างเดียวมันเป็นเรื่องของ
อืม สังคม
เรื่องทางสังคมที่มันไปโยงถึงการค้าซึ่งตรงเนี้ย
ค่ะ
ทรัมป์สองเนี่ยเขาจะเอาเขาจะเล่นแต่ว่าเล่นเป็นแล้วแต่เรื่องประเทศนะออกมา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยเนี่ยผมถึงพยายามคลี่ให้เห็นว่าปัญหาที่เราจะเจอเนี่ยในแต่ละเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่เป็นก้อนเดียว
อืม ค่ะ
มันจะเป็นแต่ละประเด็นนะครับ
อือฮึ ค่ะเออค่ะคุณหมอคะแล้วอย่างงี้เนี่ยทั้ง3ประเภทเนี้ยถ้าเรายังทำไม่ตรงตามที่เขาเคยเตือนเรามาตั้งแต่ทรัมป์
อย่างนี้เป็นต้น
1.0 แล้วเนี่ย
ครับ
เราจะ defend ยังไงคะคุณหมอคะเราจะแบบว่าไปอธิบายเขายังไงหรือว่าการตอบโต้เราควรจะตอบโต้ไหมหรือว่าเราควรจะทำตามที่ เขาจะเก็บภาษีเรา
คือเรื่องตอบโต้เนี่ยคงไปตอบโต้ไม่ได้เพราะอันนี้เขาอย่างที่บอกเขาไม่ได้ทำประเทศเป็นเรื่องเดียวแต่ประเด็นก็คือว่าจริงๆตอนที่ผมอยู่เนี่ย
เพราะเราตัวนิดเดียว
สหรัฐเนี่ยเป็นประเทศที่ชอบคุย
อืม
ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ค่อยชอบคุย แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเราไม่มีเรื่องเราไม่ค่อยอยากเจอตอนที่ผมอยู่เนี่ยผมจะคุยเขาตลอดเวลาเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นอย่างนี้เรื่องนี้น่าเราไปทำเรื่องนี้แม้กระทั่งในเรื่องยาเนี่ยเรื่องไอ้ทรัพย์สินทางปัญญาเราบอกโอ้ประเทศเราเนี่ยถึงแม้ว่า
อืม
รายได้ต่อหัวจะดูสูงแต่ว่าการกระจายรายได้ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นไอ้ยากลุ่มเนี้ยมันจะมาช่วยคนเนี่ยคือจริงๆเนี่ยประเด็นพวกนี้เราต้องอธิบาย และกระทั่งแม้กระทั่งเรื่องไอ้เนื้อหมูเนี่ยหมูไอ้สารเร่งเนื้อแดงเนี่ย
อืม
ผมไปคุยกับสมาคมของ ค้าหมู ของเขาที่เป็นชาวบ้านเขาจะได้ข้อมูลอย่างเดียวว่าประเทศไทยเนี่ยเบี้ยวไม่ยอมให้เข้าเราบอกไม่ใช่
อืม
อยู่รู้ไหมว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้กินเฉพาะเนื้อเรากินหลายส่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปกป้องอันตรายกับ คนของเราด้วยอย่างนี้เขาก็รับฟังเพราะว่าไม่ใช่ว่าเขาต้องการขายสินค้าอย่างเดียวแต่ว่าประเด็นที่เหล่านี้เราต้องทำรายละเอียดแล้วต้องพูดง่ายๆคือต้องเดินหน้าคุยกับเขา
อืม อืม
แต่นี่ที่ผ่านมาถ้าเราทำลักษณะเป็น
อืม
passive เนี่ยเราก็มีปัญหาแล้วก็ถามแล้วก็ตอบเนี่ยอันนี้จะเป็นเรื่องหนึ่งที่มีความลำบากในการที่จะ defend ในเพราะในกรณีของสหรัฐนะ
อืม
แต่ข้อดีของอันนี้ก็คือว่าในสายตาของสหรัฐเนี่ย
อืม
ค่อนข้างมองประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างดี อะไรอย่างนี้นะครับเพราะเราจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นมิตรที่ประเทศที่ ค่อนข้างสนิทกับสหรัฐคือเรามีสนธิสัญญาของสหรัฐนี่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3รัชกาลที่3เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นสนธิสัญญาที่เก่าแก่มากก่อนประเทศอื่นๆ
อืม อืม
ในอาเซียนด้วยกัน นะครับอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งแต่ว่า
อือฮึค่ะ
ถ้าถามต่อไปก็คือว่ามันจะมีประเด็นทางสังคมบางอย่างซึ่งเขาอาจจะหยิบยกขึ้นมาเพื่อเป็นข้อต่อรองในการขึ้นภาษีอันนี้ก็ได้อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งเราจะต้อง
โอ้โฮ
เป็นเรื่องเขาเรียกอะไรเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่
ค่ะ ค่ะ ที่เราน่าจะโดนมากที่สุดเนี่ยคุณหมอถ้าเป็นประเด็นทางสังคม ที่ถูกหยิบยกขึ้นมาในเรื่องของการเก็บภาษีเนี่ยคุณหมอว่าคือประเด็นอะไรคะ
คือขณะนี้ในเรื่องของครับในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มีการคุยกันนะซึ่งเรามองว่าทรัพย์สินทางปัญญาก็เป็นอันหนึ่งที่จริงๆถ้าเราสามารถที่จะขยับ
ที่น่าจับตามองที่สุด
จาก WL เนี่ย watch list เนี่ยออกจาก list ได้เนี่ยผมคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยเรา
อืม
จะทำได้ดีเราจะได้ดีเลยนะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือสหรัฐเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะถูก
อืม
force จากกลุ่มเอกชนของเขาว่าในประเด็นไหนถ้าเขามีปัญหาเขาจะเอาเรื่องนั้นขึ้นหยิบยกขึ้นมาก่อนยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของ สารเร่งเนื้อแดงในหมูเนี่ย ถ้าถูกหยิบยกขึ้นมาหมายว่าถ้า สมาคมเขาเนี่ยเขามองแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ไม่แฟร์กับเขาเขาก็จะหยิบยก
ค่ะ
เรื่องนี้ขึ้นมาก่อน นะครับหรือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีพวก
อืม
NGO ของสหรัฐเองเนี่ยนะครับซึ่งประสานกับ NGO ในไทยก็บอกว่าอ๋อนี่ไงการคุ้มครองแรงงานต่างด้าวเราทำไม่ดีเพราะเราไม่ได้มีสหภาพอย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยก็จะถูกหยิบยกขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่
อืม อืม
เราจะต้อง เคลียร์กับเขาในแต่ละเรื่องให้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ